สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ กับวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง การตั้งคำถามและการตอบคำถามค่ะ เด็กๆ พร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การตั้งคำถามและการตอบคำถามคืออะไร การตั้งคำถาม เป็นการพูดหรือการเขียนสิ่งที่ต้องการรู้หรือสิ่งที่สงสัย ซึ่งสามารถตั้งคำถามได้จากการอ่าน การฟัง และการดูนะคะ เรามาดูวิธีการตั้งคำถามกันนะคะ 1. กำหนดสิ่งที่ต้องการรู้หรือสิ่งที่สงสัย 2. พูดหรือเขียนคำถาม 3. ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ไม่วกวน ซับซ้อน 4. ไม่ควรถามหลายเรื่องหรือหลายประเด็น ต่อมานะคะ เรามาดูวิธีการตอบคำถามกันค่ะ 1. อ่านคำถามให้เข้าใจว่าถามเรื่องอะไร มีกี่ประเด็น 2. ตอบให้ตรงประเด็นที่ถาม ไม่อ้อมค้อมวกวน หรือตอบยาวเกินไป 3. ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย เรียบเรียงด้วยภาษาของตนเอง ไม่ใช้คำศัพท์ หรือภาษาต่างประเทศโดยไม่จำเป็นนะคะ ให้นักเรียนฟังและดูครูเล่านิทานอีสปเรื่องปูกับงู ให้นักเรียนนะคะ ดูนิทานอย่างตั้งใจนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาตั้งคำถามและตอบคำถามจากนิทานกันค่ะ
ปูกับงู กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีปูกับงูเป็นเพื่อนกันมานาน ปูมีนิสัยซื่อตรง ไม่เคยทรยศหักหลังใคร แต่งูกลับมีนิสัยคดโกงและคิดไม่ซื่อกับปู ทำให้ปูได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ แม้ปูจะพยายามตักเตือนอย่างไรก็ตาม แต่มันกลับไม่เคยฟังและไม่ยอมเปลี่ยนนิสัยเลย จนในที่สุด ปูหมดความอดทนที่จะปล่อยให้งูเอาเปรียบตนอีก มันจึงตัดสินใจใช้ก้ามอันใหญ่โตหนีบงูจนตาย ขณะที่งูกำลังจะสิ้นใจ ตัวของมันได้คลายออกมาเป็นเส้นตรง เจ้าปูจึงพูดขึ้นว่า
ถ้าเจ้ามีจิตใจที่ซื่อตรงเหมือนตัวที่นอนเหยียดยาวอยู่อย่างนี้ เจ้าก็คงไม่ต้องพบจุดจบเช่นนี้หรอก
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้คดโกงย่อมไม่ตระหนักในความผิด แม้กำลังเผชิญหน้าอยู่กับความตายก็ตาม
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย เรามาดูคำถามชวนคิดพิจารณาเนื้อหากันค่ะ 1. ในเรื่องมีตัวละครหลักทั้งหมดกี่ตัว ใครบ้าง 2. เพราะเหตุใดปูจึงฆ่างู 3. ถ้างูปรับปรุงนิสัยตนเองจะเกิดผลอย่างไร เมื่อกี้เด็กๆได้ดูนิทานไปแล้ว เด็กๆสามารถตอบคำถามทั้ง3ข้อนี้ได้ไหมคะ คุณครูได้ยินเสียงแล้วว่าตอบได้ เก่งมากๆเลย เรามาดูการตอบคำถามจากตัวอย่างกันนะคะ คำถาม ในเรื่องมีตัวละครหลักกี่ตัว ใครบ้าง คำตอบก็คือ มีตัวละคร2ตัว คือปูกับงูนะคะ ต่อมาค่ะ คำถาม เพราะเหตุใดปูจึงฆ่างู คำตอบก็คือ เพราะงูมีนิสัยคดโกง คิดไม่ซื่อกับปู ทำให้ปูได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ คำถามนะคะ ถ้างูปรับนิสัยตนจะเกิดผลอย่างไร คำตอบก็คือ งูก็จะไม่ตายและเป็นเพื่อนที่ดีกับปูตลอดไปค่ะ เด็กๆตอบคำถามถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย เรามาสรุปสิ่งที่ได้จากการศึกษาเกี่ยวกับการตั้งคำถามและการตอบคำถามกันนะคะ เด็กๆ 1. ศึกษาเรื่องที่จะตั้งคำถามให้เข้าใจ ครบถ้วน 2. จับใจความสำคัญจากการฟังให้เข้าใจ 3. จดบันทึกประเด็นสำคัญหรือสงสัยในระหว่างการฟัง 4. ตั้งคำถามให้ชัดเจน ตรงประเด็น ไม่กำกวม 5. ใช้คำถามและคำตอบที่มีลักษณะเชิงเหตุผล เช่น ทำไม เพราะอะไร เพราะเหตุใด สาเหตุใด อย่างไร เป็นยังไงบ้างคะ การสรุปการตั้งคำถามและการตอบคำถามในวันนี้เด็กๆเข้าใจมากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลย วันนี้นะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำการบ้านในแบบฝึกหัดภาษาไทย หน้าที่ 64 ให้นักเรียนอ่านเรื่องและตอบคำถามนะคะ เด็กๆ วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านมาส่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ